นะครับ ครับอ่าดูที่เวลานะครับ สิบแปดจุดศูนย์หก นะครับอ่า สิบแปดนาฬิกาหกนาทีวันที่ยี่สิบนะครับ อ่าอันนี้ก็ต่อเชื่อมเน็ตนี่มันวิ่งอยู่เห็นไหมครับด้านขวามือตรงเมาส์ผมเนี่ยนะครับอันนี้เชื่อมอยู่ นะครับถ้าผมแตะสวิตช์ที่สองนะครับสวิตช์ที่สอง on แล้วผมแปะลงปึ้ง เดี๋ยวรอดูนะครับอ่ะเด้งละสวิตช์ที่สองทำงาน สิบแปดศูนย์หก โอเค นะครับ แสดงว่าตอนกลางวันเนี่ยผมใช้ อ่า Pocket Wi-Fi ไม่ได้นะครับอ่ะสวิตช์ที่สามปุ๊บแล้วก็แปะลงนะครับ ปุ๊บเดี๋ยวรอสวิตช์ที่สามก็จะโผล่ขึ้นมาอันนี้เป็น เอ่อ เป็น Telegram bot นะครับอ่าเห็นไหมครับตรงดูดูที่มันขึ้นนะ สิบแปดศูนย์หก ครึ่งเวลาก็จะตรงกันอันนี้ สิบแปดศูนย์เจ็ด แล้วสมมติว่าผม on หนึ่ง สองนะครับ ปุ๊บเดี๋ยวรอสักครู่นะครับอ่านะครับ เดี๋ยวลองดู อ่าเนี่ยนะครับหนึ่งกับสอง on นะครับ สิบแปดศูนย์เจ็ด นะครับ นี่ on ทั้งหมดนะครับ on ทั้งหมด นะครับ ปุ๊บอ่ะ on ทั้งหมดปุ๊บตัว ตัว Telegram ก็จะขึ้นด้วยอ่านี่นี่คือ on ทั้งหมดนะครับอันนี้ผม off นะครับ off ปึ๊บอ่าเดี๋ยวเราดูนะครับ คือจริงๆแล้วมันต้องใช้เป็นสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับอันนี้เรามาใช้ ตัวเอ่อ dip switch นะครับอันนี้ก็สอง สาม on นะครับโอเคนะครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวดูท่านอาจารย์สารโรจน์ก่อนนะครับ กับพี่ชายผมเองเอ่อ อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นสองท่านน่าจะมีรอบสอง นะครับมีรอบสองนะครับ วันนี้คนที่เข้ารอบแรกนะครับก็ก็เข้าฟรีนะครับเป็นรอบสองเป็นรีรันนะครับโอเคครับเสร็จอันนี้เป็นแบบนี้นะนะครับเรียบร้อยครับ